สวัสดีครับ แอดมินเบนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารับหน้าที่ในส่วนของการเขียนโค้ดนะครับ อ่า มา intro กันสักหน่อย ไม่มีอะไรมากครับ ก็เอ่อเบื้องต้นก็อยากให้เน้นไปที่ส่วนของการฝึกเทรดจากที่โค้ชอาร์มสอนนะครับ ก็หาโอกาสลอง backtest อะไรดูนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้คุ้นชินกับกราฟกับการเคลื่อนที่ของราคาแท่งเทียนอันนี้สำคัญมากครับ อ่าก่อนที่เราจะไปเขียนโค้ดการฝึก logic กันอ่าลองลองใช้ TradingView ฟรีก็ได้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าก็ลอง replay ไปกดเล่นๆ ให้เราเพื่อการไม่โกงนะ เราก็ อันนี้อันนี้ไม่ละเอียดนะครับ ถ้าอยากได้เดี๋ยวมาสอนให้อีกทีครับปึ๊บอ่ายกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเราเรียนเรื่องอะไรมา Swing High Swing Low อ่ะอ่ะปิดอันนี้ไปก่อนปึ๊บ Fractal สมมติว่าใช้ Fractal เนาะปึ๊บอ่ะ Swing High Swing Low เยอะไป อยากให้ลองมาอ่ะเพราะว่ามันฟรีก็เลยแนะนำอันนี้ได้ครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์อ่าสอนว่าอะไรสมมติว่า high low high low high low อ่าลดลด lower high และลด lower high อ่าทำ high ที่ต่ำลง แต่ low ก็ยังเท่าเท่าเดิมอ่าเราก็กด shift ขวาลองดูไปอ่าลดลดลงอีกอ่าทำ low เท่าเดิม ยังยังไม่มีCHoCH BOS อะไรเกิดขึ้นเนาะอ่าตรงนี้ก็เป็นสภาวะเหมือน sideway อ่าปึ๊บยังไงอ่าทำทำ higher high ใหม่อ่าแล้วยังไงต่ออ่าทำ low ที่สูงขึ้นอ่ะ buy สิเรามองว่าขึ้นต่อแล้วก็กด buy เล่นๆไปอย่างเงี้ยครับอ่าเพื่อให้เราคุ้นชินอ่าแล้วก็อ่ะ เอส แอล โค้ชอาร์มสอนตั้งอย่างสมมติว่า เพราะว่านี้ผมอัดตอนที่ยังสอนไม่จบเนาะอ่าสมมติว่าตั้งไว้ที่ low ล่าสุด ที พี อ่าหนึ่งต่อหนึ่งจุดห้าอะไรแบบนี้เนาะอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยครับลองกดเล่นอย่างเงี้ยให้เรียนให้สนุกครับเรียนเราต้องเอามาใช้เราถึงจะเราถึงจะตกตะกอนครับ อันนี้สำคัญมากอ่าเนี่ยแล้วกด shift ขวาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่า ที พี เนี่ยก็เทรดตาม trend downtrend ปกติอย่างเงี้ยครับ อ่าอันนี้สำคัญอยากให้ อยากให้ลองเล่นดู แล้วพอเรามาในฝั่งของการเขียนโค้ดเนี่ย อ่ะอันนี้เราก็รู้แล้วว่าเราต้องเขียนไอ้ตัวเจ้าอินดี้เนี่ยให้ได้ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมีสอนนะ อ่าในตัว Fractal เนี่ย อ่ารอเรียนกันได้เลย แล้วเราก็ต้องมา label เราก็ต้องมาซอสเรียงว่า เออ เราจะยังไง ให้ รอทำ higher high ใหม่ แล้วเกิด higher low เราถึงจะเข้า buy อะไรแบบนี้ครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในส่วนของ logic แต่ทีนี้ มาคุยในฝั่งของเขียนโค้ด กันต่อก็คือ การทำ Bot Trade นะครับ พอดีแอด ก็ทำมา น่าจะ สอง ปีกว่าและเขียนใน Blackdima พวก อ่า MetaTrader เนาะมาก่อน ก็ลองผิดลองถูก เรียนรู้ฝึกฝน มากมาย แต่ทีนี้อยากจะ อยากจะแนะนำว่า การทำ Bot Trade นะครับมันไม่ได้ง่าย มันยากเลยแหละ แต่ผลลัพธ์มันก็หอมหวานสุดๆ มันก็จัดเป็นหนึ่งสำหรับแอดนะ ก็เป็น Passive Income หนึ่งอย่าง อ่าฮะ เหมือนมีเครื่องผลิตเงิน อ่า ถ้าเราถ้าเรามีเงินหรือว่า เราทำ หรือต่อให้เราไม่มีเงินนะ แต่ถ้าเรา ทำบอทได้ดีจริง เราก็เอาไปเทรดกองทุนอะไรก็ได้ นั่นก็เป็นขั้น สำหรับแอดแอดมองว่า มันเป็นขั้นแบบขั้นสูงแล้ว แต่ทำได้คุ้มไหมคุ้มมาก ไม่มีเงินแต่คุณมีความสามารถ อ่า แล้วก็ ไปโคกับกองทุน อ่า ยังไม่ต้องมองว่ากองทุนนู่นนี่นั่นอะไรครับ เอาเบื้องต้นก็ทำบอทสเปคนั้นให้ได้ก่อน ถ้าทำได้แล้วเนี่ยต่อให้ ต่อให้เราไม่ไปเทรดกองทุนเรายังไปได้อีกหลายทางครับ จะใช้เงินทุนตัวเอง อ่า เงินทุน ของลูกค้าที่สนใจค่อยว่าค่อยว่ากันครับ เบื้องต้นคือต้อง ตอบตัวเองให้ได้ครับ เบสิกเลย ว่าทำไมถึงอยากทำ Bot Trade อ่า เหตุผลเพราะอะไร ยิ่งยิ่งมีอารมณ์อารมณ์ร่วมเยอะๆยิ่งดีครับ อ่า อย่างแอดเนี่ยก็คือ ปลายทางเนาะก็คือแอดก็แอดก็เทรดครับ ก็เทรดกองทุนอยู่ ปลายทางของการเทรดก็คือไม่ต้องเทรด โคตรดีเลย อ่ะ ไม่ต้องเทรดก็ต้องมีระบบ มีบอทอย่างเงี้ยครับ ก็ตั้งเป้า ตั้งเป้าให้ชัดเจน เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวเราจะต้อง เจอในสถานการณ์ต้องล้มเลิก ต้องเลิกกลางคัน อยู่แล้วครับ ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ต้องเจอว่า โอ้ ยิ่งยิ่งสายทำแบบว่าระบบแบบเทรดแบบจุดเข้า nerd nerd ยากๆเนี่ย โอกาสท้อเพียบครับ ใช่แอดก็เป็นสายนั้นนะ แอดจะไม่ถนัดพวกแนว hedge แนว grid อะไรมันจะทำทำไม่เป็นครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสายแบบจุดเข้าวิเคราะห์กลยุทธ์เหมือนเทรดมือ technical analysis อย่างเงี้ย เราก็ใช้พวก quant มาเพิ่ม ใช่ ในการวาง stop loss ที พี โซนที่ได้เปรียบ อ่าเดี๋ยวค่อยๆ ค่อยๆเรียนกันไปครับ เราอยู่กันยาวๆเลยหนึ่งคืออยากให้ทุกคนเนี่ย เขียนเขียนใส่กระดาษก็ได้ว่า ทำไมเราถึงอยากทำ bot trade อ่า ตอบตัวเองให้ชัดอ่า แล้วเดี๋ยวก็เราก็ค่อยๆเรียนกันไปครับ <coughs> มันมีมันมีหลายส่วนมากใน ในกว่าจะไปถึงขั้นทำ bot trade โอเค อ่า ทีนี้เราได้เราได้เป้าหมายเราได้เราได้ภาพรวมภาพใหญ่แล้ว แล้วเดี๋ยว ทางแอดทางทีมเนี่ยก็จะพยายามซอย ซอยจิ๊กซอว์แต่ละส่วนที่ต้องมี ถึงจะทำ bot trade ได้ เช่นหนึ่งต้องอ่าเราจะใช้ Python กันเป็นหลักนะครับหนึ่ง เราต้องดึงข้อมูล มาเป็น อ่าแล้วก็ อ่าทำเป็นเตรียมเป็น Data Set ต่างๆ เอาข้อมูลมาใช้ต่อ อ่าทำกลยุทธ์ได้ วิเคราะห์ วิเคราะห์เป็นพอดกราฟ เช็คคร่าวๆอะไรเงี้ยครับ Backtest ไม่แน่ใจว่าจะถึงไหมแต่ สมมติว่าไม่ถึง Backtest นะ เพราะว่ามันมันจะลึกมาก สมมุติว่าเราพอดกราฟโอเคแล้ว อ่ะ เอาอาจจะทำ Backtest แบบหยาบๆคร่าวๆ แล้วก็ไปลอง run จริง แต่ใช้เงิน demo อะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะพยายามซอยมาเป็น อ่าจิ๊กซอว์เล็กๆเล็กๆจะได้ ค่อยๆเหมือนเก็บเลเวลแล้วเอามาประกอบกัน ตอนสุดท้ายในการทำบอท run กันครับ อ่าทีเนี้ยอย่างอันนี้เราเรียนเรื่อง SMC กันใช่ไหมครับ แอดก็จะ อ่ะแอดก็จะสอนตัวนี้แหละ เป็น Fractal อย่างเงี้ยแหละตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ย ทีเนี้ยอยากอยากให้มองว่าคือแอดจะสอนเป็น pattern เลยนะ แต่ว่าอยากให้นักเรียนเรียนแล้ว อ่าฝึกคิดให้เป็น แล้วก็ไม่ต้อง fix คือ อ่าตอนแรกก็เชื่อสำหรับคนที่มือใหม่ก็เชื่อไปก่อนก็ได้ ลองทำลองเล่นดู แล้วพอมีไอเดียต่อยอดเนี่ยก็ลองลองทำดูเลยครับ ลองดูอ่าสมมติแอดบอกว่าอ่าใช้ Fractal เนี่ย ที่ค่า ห้า แต่นักเรียนอาจจะไปลองค่า สาม ค่า สิบ ดีกว่า หรือเปลี่ยน logic เลย อันนี้ฟรีฟรีมากเลยครับ เหมือน จริงๆไม่อยากให้มองว่าผมเป็นอาจารย์เป็นอะไรด้วยนะ คือมองว่าเออเราอาจจะทำมาก่อนแล้วก็เป็นไกด์ให้ครับ จะได้ช่วยกันพัฒนาด้วย อ่า ก็คือเดี๋ยวแอดอาจจะสอนเป็น pattern แต่นักเรียนก็เรียนเป็น pattern แล้วพยายามจับจุดจับโครงสร้างมันให้ได้ แล้วเราจะไปประยุกต์ไปต่อยอดไปโมมันได้ครับ อ่าอยากให้อยากให้เรียนไปในทิศทางนี้ แล้วก็ส่งการบ้านกันเยอะๆนะครับ ถ้ามีการบ้านหรือไม่มีการบ้านอยากส่งโค้ดมาโชว์ ส่งผลลัพธ์มาโชว์กันเต็มที่เลยครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลาสครับ สวัสดีครับ